คลิปของเขายอดขึ้นล้านทุกคลิปจนทำให้ชาวเน็ตรู้สึกขึ้นมา กระแสของเขาโด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์เลยทีเดียวจนทำให้มีเน็ตไอดอลหรือวัยรุ่นหลายๆ user แต่งตัวเลียนแบบกันเยอะมาก และตอนนี้หนุ่มกัมพูชาคนนี้ก็มีงานเข้ามาเยอะแยะเลยครับ และข่าวต่อไปก็คือ จับแก๊งนักศึกษาฟอกเงินเพราะเจ้าหน้าที่จับกุมนายเอที่มีทรัพย์สินมากถึง10ล้านเลยทีเดียว ภายหลังนายเอสารภาพว่าตนนั้นทำเป็นกระบวนการ เจ้าหน้าที่ยังคงตามจับเขาดำเนิน
น่ากลัวว่ะ
กระบวนการครับเพราะเจ้าหน้าที่
ฟอกเงินอะไรวะ
อาจจะมีการเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติด
โบ ยังไม่มีโบนี่หว่า เป่าอะไรวะ เฮ้ย เงิน
เฮ้ย ทำไมมีเงินหลายประเทศจังวะ
ใครวะ ของไอ้ไนท์เหรอ
หรือว่าไนท์มันจะฟอกเงินเหรอ ไม่น่าใช่หรอก หรือว่าได้วะ ถ้าเงินนี้มันถูกกฎหมาย ทำไมไม่เอาไปฝากวะ
เฮ้ย หยุด อย่าอ้วกนะเว้ย พอมแพง
ไม่อ้วกหรอก
เฮ้ย
มึงทำอะไรเนี่ย
Happy birthday to
โอ้ยพอ
<laughs>